สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การสรุปผลของ Fastlane นะครับประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับในการปล้ำค่ำคืนนี้ นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับ Kick Off นะครับ Riddle ปะทะกับมุตฟาอาลีครับเพื่อชิงแชมป์ United States Championship นะครับเรื่องราวของคู่นี้เนี่ยเริ่มมาอย่างยาวนานนะครับหลังจากที่ Riddle นะครับได้แชมป์ United States ก็สู้กับทางของ Retribution มาตลอดนะครับผมแล้วก็สามารถเอาชนะสมาชิกคนต่างๆมาได้เรื่อยๆครับ อย่าง Mass T-Bar หรือ Slapjack นะครับผมรวมทั้งตัวของหัวหน้ากลุ่มอย่างมุตฟาอาลีเนี่ย Riddle ก็เคยเอาชนะมาแล้วด้วยนะครับผมด้วยการต่อสู้ที่ยาวนานเนี่ยบทสรุปสุดท้ายนะครับก็มาจบในการที่ Riddle ต้องป้องกันแชมป์ United States Champion ของเขาใน Fastlane ครั้งนี้นะครับผม ในฝั่งของมุสตาฟาอาลีนะครับที่เห็นลูกน้องพ่ายแพ้หลายครั้งหลายครานะครับก็เริ่มที่จะไม่พอใจ แล้วก็เริ่มด่าทอสมาชิกอยู่เรื่อยๆนะครับผมมีอาการโมโหตลอดเวลา ความต้องการที่จะเป็นผู้นำในกลุ่มนี้เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมไม่เชื่อมั่นในฝีมือของสมาชิกในทีมอีกต่อไปและในการชิงแชมป์ครั้งนี้นะครับจะเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยสมควรจะเป็นผู้นำหรือไม่นะครับและเขาจะมีความสามารถเหนือทุกคนใน Retribution ได้หรือเปล่า นะครับผมแมตช์นี้นะครับจบแมตช์ด้วยการที่ Riddle เนี่ยสามารถเอาชนะไปด้วยการใส่บอเดริกจากเชือกเส้นสามนะครับผมป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ในตอนจบเนี่ยมุตฟาอาลีนะครับก็ยังคงโวยวายกับสมาชิกในทีมนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสมาชิกในทีมเนี่ยก็ทยอยลงจากเวทีไปครับจนเหลือทีบาร์กับเมสนะครับผมก็จับอาลีเนี่ยใส่ High Justice จนมุตฟาอาลีเนี่ยแน่นิ่งไปนะครับส่งผลให้กลุ่ม Retribution เนี่ยแยกกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมก็ผ่านไปกับช่วง Kick Off เรามาเริ่มในรายการหลักคู่แรกนะครับผมนั่นก็คือเบียนก้าบีแลนะครับกับซาชาแบงค์เจอกับไนอาแจ็คและเชนาเบสเลอร์ครับเพื่อชิงแชมป์ Tag Team Women Championship เรื่องราวของคู่นี้นะครับคือการที่เบียนก้าเนี่ยสามารถเอาชนะ Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้นะครับผมและใช้สิทธิ์ท้าชิงแชมป์ smackdown Women Champion กับซาชาแบงค์ใน WrestleMania สามสิบเจ็ด แต่ใน Fastlane นี้นะครับทั้งคู่มีโปรแกรมจะต้องชิงแชมป์ Tag Team เสียก่อน โดยใน smackdown ที่ผ่านมานะครับซาชาแบงค์กับเบียนก้าเนี่ยมีปัญหากันด้วยเรื่องของ Reginald ส่งผลให้เบียนก้าเนี่ยบ่นกับซาชาแบงค์นะครับและซาชาแบงค์ก็ปั่นประสาทเบียนก้ากลับคืนครับด้วยการที่เปิดตัวขึ้นมาระหว่างแมตช์ที่เบียนก้ากำลังปล้ำอยู่และเหมือนจะเดินออกมาช่วยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยและเดินกลับไปหลังฉากในด้านของคู่แท็กทีมหญิงนะครับเชน่าเบสเลอร์กับไนอาแจ็คเนี่ยก็มีปัญหาไม่น้อยหน้ากันนะครับผมทั้งคู่เริ่มไม่พอใจกันตั้งแต่ไนอาแจ็คเอาเรจินอลเข้ามาอยู่ในกลุ่ม และใน smackdown ที่ผ่านมานะครับไนอาแจ็คได้มีสิทธิ์ชิงแชมป์กับซาชาแบงค์นะครับแต่เชนาเบสเลอร์เนี่ยหวังจะขึ้นมาช่วยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเตะผิดไปโดนไนอาแจ็คแทนทำให้ไนอาแจ็คเนี่ยพ่ายแพ้นะครับแล้วก็อดได้แชมป์ smackdown Women Champion ไปนะครับผมในคืนเดียวกันนั้นเองเชนาเบสเลอร์ก็มีแมตช์สู้กับเบียนก้าครับระหว่างแมตช์เนี่ยไนอาแจ็คก็เดินกลับหลังฉากไป ระหว่างที่เชนาเนี่ยกำลังสู้อยู่โดยไม่ใยดีเช่นกันทำให้การชิงแชมป์ครั้งนี้เนี่ยมีบรรยากาศที่ค่อนข้างกระอักกระอ่วนนะครับและทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งของทั้งสองทีมนะครับในช่วงท้ายของแมตช์นะครับผมเบียนก้าใส่ สี่ร้อยห้าสิบ ครับกับเชนาเบสเลอร์แล้วก็กำลังจะกดนะครับแต่ว่าเรจินอลเนี่ยขึ้นมาป่วนทำให้กรรมการเนี่ยไม่ได้นับนะครับสุดท้ายซาชาแบงค์นะครับ tag เข้ามาใส่ Best Statement นะครับเชนาเบสเลอร์กำลังจะยอมแพ้นะครับผมไนอาแจ็คขึ้นมาบนเวทีครับเบียนก้ากระโดดมาขวางไว้แต่โดนไนอาแจ็คผลักกระเด็นมาโดนซาชาแบงค์ทำให้ท่าล็อกของเธอเนี่ยคลายออกนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเบียนก้าและซาชาแบงค์ก็มีปากเสียงกันครับเชนาเบสเลอร์ฉวยโอกาสรวบกดชนะไปได้นะครับผมหลังจากที่พ่ายแพ้แล้วเนี่ยทั้งสองคนก็เถียงกันอยู่สักพักครับและซาชาแบงค์ก็ตบหน้าเบียนก้าไปทีหนึ่งจากนั้นก็เดินกลับไปหลังฉากนะครับผมหลังจากจบคู่แรกนะครับภาพตัดมาที่เชนแบ็กแมนนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บตอนซ้อมก่อนเริ่มโชว์แต่อีไลอัสแล้วก็แจ็คสันไลเกอร์เนี่ยเข้ามาคุยด้วยนะครับผมอีไลอัสบอกว่าสวัสดีเชนมีเวลาสักแป๊บไหมคืองี้นะฉันต้องการพื้นที่ใน WrestleMania มันจะต้องยอดเยี่ยมมากแน่ๆถ้าใน WrestleMania มีการแสดงดนตรีที่เยี่ยมยอดอย่างผมขึ้นไปแสดงเสียงดนตรีที่เข้าไปในจิตใจคนได้มากกว่าของแบดบันนี่ผมแค่อยากบอกคุณให้รู้ว่าผมอยากเข้าไปใน WrestleMania คุณต้องการให้ผมทำอะไรคุณก็สามารถบอกผมมาได้เลยผมเป็นนักมวยปล้ำผมต้องการทำสิ่งนี้ผมต้องการที่จะออกไปใน WrestleMania คุณน่าจะเข้าใจความหมายนะเชนแบ็กแมนก็ยืนคิดอยู่สักพักนะครับแล้วก็บอกว่าฉันมีไอเดียบางอย่างแล้วภาพก็ตัดไปตัดมาหน้าเวทีครับคู่ที่สองครับ Apollo Crews เจอกับ Big E นะครับเพื่อชิงแชมป์ Intercontinental Championship โดยเรื่องราวของคู่นี้นะครับเริ่มต้นจากการที่ Big E เนี่ยกลายมาเป็นแชมป์ Intercontinental คนใหม่นะครับผมและได้ Open Challenge ให้ใครก็ได้ขึ้นมาชิงแชมป์โดยคนที่ขึ้นมาชิงแชมป์เป็นคนแรกนะครับก็คือ Apollo Crews ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ย Big E สามารถเอาชนะไปได้นะครับผมและในสัปดาห์ต่อมา Big E ก็ประกาศ Open Challenge อีกครั้งครับ Apollo ก็เปิดตัวออกมาและขอท้าชิงแชมป์อีกรอบ แต่รอบนี้เนี่ย Big E บอกว่าเขาได้โอกาสไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว ควรที่จะให้คนอื่นได้ชิงแชมป์บ้างนะครับผมในด้านของ Apollo นะครับที่ไม่พอใจอย่างมากที่ไม่ได้สิทธิ์ชิงแชมป์นะครับก็ขึ้นมาป่วนแมตช์ชิงแชมป์ระหว่าง Big E กับชินสเกะนากามุระโดยสุดท้ายแล้วเนี่ย Apollo ก็เอาบันไดเหล็กโยนใส่ Big E ครับจน Big E ต้องเข้าโรงพยาบาล หลังจากเหตุการณ์นั้น Big E ก็กลับมาและอยากที่จะแก้แค้นกับ Apollo ใน Fastlane นี้นะครับ แมตช์จบลงด้วยการที่กรรมการเนี่ยนับให้ Big E เป็นคนกดอพอลโลนะครับทั้งที่อพอลโลเนี่ยเป็นคนใส่ small package กับ Big E หลังจบแมตช์นะครับอพอลโลก็อัด Big E ต่อแล้วก็ใส่ Angle Slam ก่อนที่จะเดินกลับหลังฉากไป ถึงแม้ Big E จะโดนอัดจนกองนะครับแต่ก็สามารถป้องกันแชมป์ Intercontinental เอาไว้ได้นะครับผมคู่ที่สามครับเชนแบ็กแมนเจอกับบรอนสโตแมนนะครับผมคู่นี้เนี่ยเริ่มเรื่องราวจากการที่บรอนสโตแมนไม่สามารถเข้าร่วม Elimination Chamber ได้นะครับผมเนื่องจากบรอนเนี่ยกลายเป็นแชมป์ Universal ซึ่งในการเข้าร่วมของ Elimination Chamber ฝั่ง Raw เนี่ยให้เฉพาะคนที่เป็นอดีตแชมป์ wwe เท่านั้นที่เข้าร่วมนะครับผมหลังจากนั้นบรอนสโตแมนก็ถูกให้ชิงแชมป์แท็กทีมครับซึ่งให้เขาจับคู่กับอดัมเพียสแล้วก็ได้พ่ายแพ้ไปด้วยการที่อดัมเพียสเนี่ยโดนรวบกดนะครับผมทำให้บรอนสโตแมนโกรธและคิดว่าเชนแม็กแมนเนี่ยต้องการที่จะแกล้งเขาและมองว่าเขาเป็นแค่ไอ้โง่นะครับผมในด้านของเชนแม็กแมนนะครับที่ตอนแรกเข้ามาทำงานในหน้าที่ของผู้จัดการเท่านั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็ดูเหมือนว่าเชนเนี่ยจะแกล้งบรอนสโตแมนมากขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายนะครับก็ออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยแกล้งบรอนสโตแมนจริงๆและมองว่าบรอนสโตแมนเนี่ยเป็นแค่ไอ้โง่คนหนึ่งนะครับผมจนใน Raw ตอนล่าสุดนะครับเชนกับบรอนเนี่ยได้สู้กันอย่างไม่เป็นทางการนะครับผมจบด้วยการที่เชนเนี่ยสามารถเอาสีราดไปทั่วตัวของบรอนสโตแมนได้นะครับผมวันนี้เนี่ยทั้งคู่ก็เลยต้องมาเจอกันอีกครั้งแต่ด้วยการที่เชนแม็กแมนนะครับบาดเจ็บตอนซ้อมก่อนเริ่มโชว์ทำให้เขาต้องดึงอีไลอัสขึ้นมาปล้ำแทนครับในคืนนี้เนี่ยตลอดการปล้ำอีไลอัสสู้ไม่ได้เลยครับและมีแจ็คไลเกอร์คอยช่วยอยู่ข้างเวทีแต่สุดท้ายบรอนสโตแมนก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผมตัดภาพกลับมาหลังฉากนะครับริดเดิลมาขอไอเดียแต่งสกูตเตอร์จากนากามูระนะครับแต่พอริดเดิลเนี่ยเริ่มพูดยาวๆแล้วนากามูระก็เดินไปแอบหลังฉากนะครับจนริดเดิลเนี่ยไถสกูตเตอร์ออกไปจากฉากนะครับผมคู่ที่สี่ครับชินสเกะนากามูระกับเซธโรลินเรื่องราวของคู่นี้นะครับหลังจากที่เซธโรลินเนี่ยกลับมาจากการพักร้อนนะครับหลายๆคนก็หวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเป็นเซธโรลินที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับแต่เซธกลับกลายเป็นหลวงพ่อเซธที่ประสาทแดกมากกว่าเดิมหลายเท่าทำให้คนอื่นๆเนี่ยเบือนหน้าหนีนะครับในจังหวะที่ทุกคนเดินกลับไปหลังเวทีหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่เซซาโร่ที่ยืนอยู่นะครับด้วยความหวังที่เซซาโร่จะเข้าใจนะครับเซธโรลินก็เลยเข้าไปคุยกับเซซาโร่แต่สุดท้ายเนี่ยเซซาโร่ก็ส่ายหัวและเดินหนีไปอีกคนทำให้เซธโรลินเนี่ยคิดว่าเซซาโร่ไม่เคารพเขาและก็มีปัญหาเรื่อยมาของทั้งสองคนนะครับผมในด้านของนากามูระเนี่ยเป็นอดีตแท็กทีมของเซซาโร่นะครับเมื่อเห็นเซซาโร่โดนลอบทำร้ายครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่พอใจนะครับและอยากจะออกมาจัดการเซธโรลินใน smackdown ที่ผ่านมานะครับเซธโรลินออกมาด่าทอเซซาโร่จนสุดท้ายเนี่ยนากามูระออกมานะครับแล้วก็บอกให้เซธหุบปากไปก่อนที่จะอัดเซธไปชุดหนึ่งนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาเจอกันใน Fastlane ครั้งนี้จบแมตช์ด้วยเซธโรลินนะครับ Curb Stomp ใส่ชินสเกะนากามูระเอาชนะนับสามไปได้ นะครับผมคู่ที่ ห้า ดรู แมคอินไทร์กับเชมัสในแมตช์แบบที่ไม่มีกฎกติกานะครับผมเรื่องราวของเพื่อนรัก ยี่สิบ ปีนี้เกิดขึ้นเมื่อเชมัสหักหลังดรู แมคอินไทร์ครับก่อนที่จะถึง Elimination Chamber เพื่อที่จะขอท้าชิง wwe Champion ครับ แต่แมตช์กลับกลายเป็นการชิงแชมป์ในกรงของ Elimination Chamber ทำให้เชมัสเนี่ยไม่สามารถได้แชมป์ในครั้งนั้นไป หลังจากที่พลาดการชิงแชมป์ไปแล้วนะครับ เชมัสก็ได้ต่อสู้กับดรู แมคอินไทร์อีกครั้งใน Raw ทั้งคู่ไม่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะกันได้ครับ เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเอาบันไดเหล็กมาฟาดกันจนสลบไปทั้งคู่ ในด้านของดรู แมคอินไทร์นะครับ หลังจากที่โดนเพื่อนรักหักหลัง แล้วก็เสียแชมป์ให้กับเดอะมิซจากการป้องกันแชมป์ใน Elimination Chamber แล้วเนี่ย ก็ได้สู้กับเชมัสเรื่อยมาครับ จนวันนี้เนี่ยจะต้องต่อสู้ตัดสินกัน สุดท้ายนะครับดรู แมคอินไทร์สามารถใส่ ดี ดี ที เชมัสกับแผ่นไม้จากโต๊ะของผู้บรรยายนะครับ แล้วตามด้วย Claymore อีกทีจนกดนับ สาม ไปได้นะครับผมคู่ที่ หก ครับแรนดี้ออร์ตันกับอเล็กซ่าบลิส เรื่องราวความหลอนของคู่นี้นะครับ เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ที่แรนดี้ออร์ตันนะครับเผาเดอะฟีนไปเมื่อ ที แอล ซี ทำให้เดอะฟีนเนี่ยหายไปนานร่วมเดือนนะครับ และอเล็กซ่าบลิสก็เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่นะครับผมเธอคอยที่จะก่อกวนแรนดี้ออร์ตันและรอเวลาที่จะแก้แค้นแรนดี้ออร์ตันตลอดมา พร้อมกับทำทุกอย่างเพื่อให้เดอะฟีนกลับมานะครับผม ในส่วนของแรนดี้ออร์ตันเนี่ยเมื่อจัดการกับเดอะฟีนไปแล้วนะครับเขาก็คิดว่าทุกอย่างมันจะจบลง และอเล็กซ่าบลิสก็คงทำอะไรเขาไม่ได้ แต่เนื่องจากอเล็กซ่านะครับอยู่คนเดียวและมีพลังแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆทำให้แรนดี้เนี่ยพบเจอกับความลำบากมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมทำให้แรนดี้ออร์ตันเนี่ยก็ต้องการที่จะจัดการอเล็กซ่าบลิสให้เรียบร้อยไปอีกคน แมตช์นี้จบลงด้วยการที่เดอะฟีนนะครับที่มีสภาพไหม้เกรียมโผล่มาจัดการแรนดี้ออร์ตันนะครับและช่วยให้อเล็กซ่าบลิสเนี่ยสามารถเอาชนะแรนดี้ออร์ตันไปได้นะครับผมคู่เอกครับแดเนียลไบรอันกับโรมันเรนเพื่อชิงแชมป์ Universal Championship นะครับผมโดยคู่นี้เนี่ยเริ่มจากที่เอจครับเลือกโรมันเรนเป็นคู่ต่อสู้ใน WrestleMania ทำให้แดเนียลไบรอันเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าเกินไปนะครับผมและอยากที่จะกลับมากลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania อีกครั้ง จึงได้ออกมาท้าทายโรมันเรนครับที่เอาชนะเขาไปใน Elimination Chamber หลังจากที่แดเนียลไบรอันเนี่ยจะต้องต่อสู้กับนักมวยปล้ำอีก ห้า คน ก่อนที่โรมันเรนนะครับจะมาป้องกันแชมป์ในตอนสุดท้ายแดเนียลไบรอันสามารถเอาชนะเจอูโซนะครับในแมตช์กรงเหล็กจนกลายมาเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งได้ ในด้านของโรมันเรนนะครับเมื่อเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาบอกให้เอจเนี่ยเลือกเขาในการต่อสู้กับ WrestleMania จนสุดท้ายเนี่ยเอจก็เลือกเขาตามคำขอครับ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยแดเนียลไบรอันก็มาท้าทายเขาเพื่อท้าชิงแชมป์ Universal Champion และเมื่อท่านหัวหน้าเผ่าโดนลบหลู่นะครับก็ไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ จึงต้องจัดการแดเนียลไบรอันให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและใน smackdown ตอนล่าสุดนะครับเอจเจอกับเจอูโซนะครับสู้กันเพื่อให้ได้สิทธิ์เป็นแขกรับเชิญพิเศษในแมตช์นี้ และเอจก็สามารถเอาชนะไปได้ ส่งผลให้ในแมตช์นี้เนี่ยเอจนะครับออกมายืนอยู่ข้างเวทีตลอดเวลา นะครับผมในตอนสุดท้ายของแมตช์นะครับเดนิเอลไบรอันใส่ Yes Lock โรมันเลนครับจนโรมันเลนเนี่ยใกล้จะตกพื้นยอมแพ้ แต่โรมันเลนเนี่ยพลิกกลับมาได้นะครับผมก่อนที่เดนิเอลไบรอันเนี่ยจะ running knee ไปโดนกรรมการนะครับก่อนที่จะโดน spear จากโรมันเลนจนเอจขึ้นมานับ เมื่อเอจขึ้นมานับแทนกรรมการนะครับเดนิเอลไบรอันยังยกได้แค่สองนะครับเมื่อแมตช์ดำเนินต่อไปเดนิเอลไบรอันสามารถใส่ Yes Lock โรมันเลนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและกำลังจะชนะแต่เจอูโซเข้ามา superkick ใส่ทั้งเอจแล้วก็เดนิเอลไบรอันนะครับผมก่อนที่จะเอาเก้าอี้เหล็กขึ้นมาครับ แต่ว่าเก้าอี้เหล็กนั้นเนี่ยโดนเดนิเอลไบรอันแย่งกลับไปนะครับแล้วก็ฟาดเจอูโซจนหนีออกไปนอกเวทีนะครับผมเดนิเอลไบรอันเนี่ยจะเอาเก้าอี้มาตีโรมันเลนครับแต่โรมันเลนหลบได้ทำให้เดนิเอลไบรอันเนี่ยไปตีโดนเอจแทน ในจังหวะสุดท้ายที่เดนิเอลไบรอันใส่ Yes Lock เป็นครั้งที่สามนะครับถึงแม้โรมันเลนจะตบพื้นยอมแพ้ไปแล้วนะครับแต่ว่ากรรมการแล้วก็รวมทั้งเอจเองเนี่ยก็ไม่เห็นนะครับผมกลับกันครับเอจก็เอาเก้าอี้เหล็กนะครับมาตีใส่เดนิเอลไบรอันแล้วก็ตีใส่โรมันเลนครับด้วยความโมโหจัดตีทุกคนนะครับจนน่วมแล้วสุดท้ายเนี่ยเอจก็เดินจากไปหลังฉากนะครับหลังจากที่ทั้งคู่โดนเก้าอี้ฟาดอย่างหนักแล้วเนี่ยโรมันเลนก็ค่อยๆมากดเดนิเอลไบรอันนะครับจนกรรมการเนี่ยขึ้นมานับสามและส่งผลให้โรมันเลนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมสรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกนะครับซาชาแบงก์กับเบียนก้าบีแลนะครับไม่ลงรอยกันแต่ลงไม้ลงมือกันแทนนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยเตรียมตัวที่จะเจอกันใน WrestleMania สามสิบเจ็ด ครั้งนี้นะครับผมเหตุการณ์ที่สองครับอพอลโลกับ Big E ยังไม่จบเรื่องราวของพวกเขานะครับหลังจากที่อพอลโลเนี่ยยังลอบทำร้าย Big E อย่างต่อเนื่องหลังจบแมตช์นะครับผมเหตุการณ์ที่สามครับบรอนสโตแมนกับเชนแบ็กแมนยังไม่ได้สู้กันเลยนะครับเหตุการณ์ที่สี่เดอะฟินกลับมาแล้วนะครับเหตุการณ์ที่ห้าเอจนะครับใช้เก้าอี้เหล็กตีทั้งโรมันเลนแล้วก็เดนิเอลไบรอันคาดว่านะครับจะกลายเป็นแมตช์สามเศร้าใน WrestleMania นะครับผมสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกนะครับ Kick Off Riddle สู้กับมูตาฟาอาลีชิงแชมป์ United States Champion นะครับผม Riddle สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับผมคู่ที่หนึ่งนะครับเบียนก้าบีแลกับซาชาแบงค์เจอกับไนอาแจ็คแล้วก็เชนาเบสเลอร์ชิงแชมป์ Tag Team Women Championship นะครับผมไนอาแจ็คแล้วก็เชนาเบสเลอร์สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับผมคู่ที่สองครับอพอลโลครูซกับบิ๊กอีนะครับชิงแชมป์ Intercontinental Championship Big E สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับคู่ที่สามครับเชนแบ็กแมนที่ส่งอีไลอัสขึ้นมาปล้ำแทนนะครับเจอกับบอนสโตแมนบอนสโตแมนสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สี่ครับชินสเกะนากามูระกับเซธโรลินเซธโรลินสามารถเอาชนะไปได้ครับคู่ที่ห้าดรูแม็กอินไทร์กับเชมัสในแมตช์แบบไม่มีกฎกติกาดรูแม็กอินไทร์สามารถเอาชนะเชมัสไปได้ครับคู่ที่หกแรนดี้ออร์ตันกับอเล็กซ่าบลิสอเล็กซ่าบลิสสามารถเอาชนะไปได้คู่เอกแดเนียลไบรอันกับโรมันเรนเพื่อ Universal Championship นะครับโรมันเรนสามารถเอาชนะไปได้แล้วก็ป้องกันแชมป์ Universal ไว้นะครับผมนี่ก็เป็นศึกใหญ่นะครับทุกคนก่อนที่จะถึงศึกใหญ่ที่สุดจริงๆอย่าง WrestleMania นะครับผมก็อีกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยเราก็จะได้ดู WrestleMania กันแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นบทสรุป ของ wwe ของนักมวยปล้ำทั้งหลายในปีนี้นะครับผมยังไงก็ติดตามกันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับก็จะมี Raw หลัง Fastlane นะครับก็มาดูว่าเรื่องราวของใครต่อใครจะเป็นยังไงนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์ที่จะต้องสู้กับดรู แมคอินไทร์ จะเป็นอย่างไรหลังจากนี้นะครับ ก็ยังไงฝากทุกคนติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ